เกิดเรื่องจี้ขึ้นอีกแล้วครับ หลังจากที่ Central Cee ที่เพิ่งปล่อยอัลบั้มล่าสุดของเขา Can't Rush Greatness แต่หนึ่งในเพลงที่เขาปล่อยครับ เขาดันไปพูดถึงแรปเปอร์จากเกาะอังกฤษอีกหนึ่งคนที่มีชื่อว่า Aitch ก็คือ Diss กันนั่นแหละ ที่ก็ทำให้เจ้าตัว Aitch เนี่ยออกมาปล่อยเพลงตอบกลับ Central Cee ผ่าน Diss ของเขา ที่ออกมาแฉเหตุการณ์ต่างๆที่ Central Cee เคยทำไว้ รวมไปถึงการประกาศว่า Central Cee เนี่ยไม่เคยแต่งเพลงเองมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมาอย่างไง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ ข่าวดีสำหรับแฟนๆ ฝั่งอนิเมะ ล่าสุด Ophtus เขา go inter ไป collab กับแอนิเมชันญี่ปุ่นชื่อดังอย่าง Spy Family แล้วก็ออกแว่นสุดน่ารักอย่างแว่นวากุวากุ ที่เขาว่ากันว่าใส่ไปแล้วแก้มจะชมพู และในแว่นวากุวากุตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความเหมือนน้องอาเนียเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบแว่นที่มีลวดลายกิฟน้องอาเนียหรือขาแว่นที่มีลายแกะสลัก บอกเลยสายสะสมจะพลาดไม่ได้รุ่นนี้หมดไวมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบไปจับจองกัน นอกจากนั้น Ophtus ก็ยังได้ปล่อยแว่น Spy Game ที่เรียกได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ อย่างแท้จริงของอนิเมะ Spy Family เลย รุ่นนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุที่ดีมากแถมเลนส์กัน ยู วี ได้จริง เพื่อนๆสามารถเอาไปใส่ได้ในชีวิตประจำวัน แถมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อไปเนี่ย ตัวแว่นยังมีมินิเกมที่คนที่ซื้อไปเท่านั้นจะเห็นได้ด้วยนะ
Let him cook.
สายสะสมอย่าลืมรีบไปตำกันเพราะเขาผลิตมาจำนวนจำกัด และวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้ออย่าลืมกรอกโค้ด WARPGVNG W A R P G V N G เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทไปได้เลยครับ ทีนี้ไปฟังข่าวกันต่อได้ละ จริงๆ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากท่อนท่อนหนึ่งจาก track ใหม่ของอัลบั้ม Central Cee ครับผม ที่ Central Cee เนี่ยได้ออกมาพูดถึงงาน Brit Award ในปี สองพันยี่สิบสาม ปีนั้นครับ Aitch หนึ่งในศิลปินจากเกาะอังกฤษเป็นคนชนะและได้รางวัลศิลปินดีเด่นไป งานนี้เมื่อ Central Cee ตัดสินใจออกมาพูดไว้ในเพลงว่า ผมรู้สึกโคตรแย่ตอนที่ไปงาน Brit เขาดันเอารางวัลไปให้ Aitch ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในตอนวันงานคลินสี่หนึ่งเก้าครับซีของ Central Cee ก็เคยออกมาเปิดฉากมีปากเสียงกับ Aitch ไปแล้วรอบหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วในวันนั้นน่ะค่ายของ Aitch อ่ะจ่ายตังค์ซื้อรางวัลใช่ไหมล่ะไม่งั้น Aitch เนี่ยไม่มีวันได้หรอกและณเวลานั้นผู้จัดการของ Aitch เองก็ได้ออกมาตอบโต้กลับไปว่าจริงๆแล้วถ้าหาก Central Cee อยากจะชนะเนี่ยก็แค่บอกแฟนตัวเองให้ไปโหวตสิวะจะมามีปัญหาทำไมเพราะสุดท้ายแล้วงานแข่งขันมันต้องมีคนโหวตแล้วคนที่แฟนคลับโหวตมากที่สุดก็จะต้องเป็นผู้ชนะไปและเพื่อนๆต้องเข้าใจกันอย่างนี้ครับว่ายิ่งเป็นงาน Brit Award งานของประเทศอังกฤษล้วนๆมันเลยไม่แปลกเลยที่ในปีนั้นถึงแม้ว่าจะมีทั้ง Stormzy Central Cee Aitch แล้วก็ Dave ขึ้นเข้าชิงรางวัลเนี่ยกลับกลายมาเป็นว่า Aitch Rapper ที่เราไม่เคยรู้จักหรือได้ยินชื่อมาก่อนเลยเนี่ยดันได้รางวัลไปได้ยังไงแต่เพื่อนๆลองคิดดูครับพวกเราที่ติดตาม Central Cee Stormzy Dave มาตั้งนานเนี่ยก็ไม่เคยเห็นว่าเขาทั้งสองคนจะโปรโมทหรือให้พวกเราเนี่ยไปโหวตรางวัลอะไรให้เขาเลยต่างกับ Aitch ครับที่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นแรปเปอร์ที่โด่งดังในเกาะอังกฤษอย่างเดียวยังไม่ดังในทั่วโลกมากอะนะไอรางวัล Brit Award เนี่ยมันเลยดูจะสำคัญมากพอที่จะทำให้เขาทีมงานและค่ายของเขาเนี่ยร่วมกันตั้งหน้าตั้งตาโปรโมทให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับของเขาเนี่ยมาโปรโมทในงานแล้วก็ทำให้ Aitch เนี่ยชนะไปทีนี้เมื่อ Central Cee ครับเขาได้ออกเพลงมาพูดถึงกรณีนี้ที่เรื่องราวมันก็เปิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้วแล้วนะ Aitch เองเนี่ยได้ฟังเพลงไปไม่ถึงสิบสองชั่วโมงเลยนะก็ได้ปล่อยเพลง Diss ตอบกลับ Central Cee ที่ได้ออกมาแฉพฤติกรรมและเรื่องราวต่างๆที่ผมจะมาแปลให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกัน ในส่วนแรกครับ Aitch เนี่ยได้แฉซีว่าจริงๆแล้วเพลงของเขานั้นเวลาที่ทำเนี่ยคลินจะเป็นคนที่ช่วยแต่งและคอยบอกว่าเพลงไหนดีเพลงไหนยังไม่ดี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเรื่องต้องห้ามของแรปเปอร์เลยก็ว่าได้การที่ให้คนอื่นมาดูเพลงเขียนเพลงให้ถูกไหมและบวกกับแฟนคลับครับก็มักจะเห็นคลินเนี่ยอยู่ในสตูดิโอกับ Central Cee ตลอดเวลาเลยแฟนคลับเขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้จริงๆแหละที่ตัวคลินครับอาจจะมีส่วนร่วมในการเขียนเพลงของ Central Cee ไม่มากก็น้อยในท่อนต่อมาเขายังได้ล้อเลียนกลับไปถึงทรงผมในอดีตของ Central Cee ว่าเขาเนี่ยไม่กลัวหรอกไอ้คนมัดผม man bun ไอ้ผู้ชายทรงมัดจุกแบบเกนจิทาคิยะทรงผมที่ Central Cee เองเคยไว้เมื่อก่อนนี้นะฮะนอกจากนั้นอ่ะเขาก็รู้ดีว่าซีเนี่ยไม่เคยจับปืนไม่เคยยิงใครเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เนี่ย Aitch ตัวพ่อของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าของจริงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง และในท่อนหลังจากนั้นเนี่ยจะทำให้พวกเราได้ค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นการโกรธกันจริงๆ ไม่ใช่การ diss เพื่อสร้างกระแส Central Cee เฉยๆหรือเปล่าวะ เพราะ Aitch ได้พูดต่อไปว่านั่นน่ะไม่ใช่ flow ของนายนะ Central Cee นายก๊อปไคโรคีสมาใช่ไหมล่ะเพื่อนไคโรคีสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทของ Central Cee เลยครับผมซี้กันมากๆแต่ปัจจุบันสองคนเนี้ยเขาทะเลาะกันไปเรียบร้อยแล้ว ทะเลาะกันเพราะว่าไคโรคีสเคยออกมาอธิบายไว้ในสัมภาษณ์ว่า Central Cee เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของไคโรคีและ Central Cee เนี่ยดังมากกว่าไคโรคีเพราะฉะนั้นไปที่ไหนเนี่ย Central Cee เนี่ยเขาจะเป็นคนพาไคโรคีไป แต่ Central Cee ไม่เคยเปิดโอกาสแนะนำอะไรให้ไคโรคีรู้จักเลย เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนอ่ะจะรู้สึกว่าไคโรคีเนี่ยเป็นแค่เด็กข้างไข่ของ Central Cee และไม่เคยให้ความสำคัญเลยไอตัวไคโรคีสก็ก็คิดว่าทำไมตัว Central Cee ถึงไม่เคยจะช่วยเขาในเรื่องการสร้าง connection เลย Central Cee ครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาเกี่ยวอะไรทำไมเขาจะต้องมาช่วย ทุกคนช่วยตัวเองได้ มึงช่วยตัวเองดิ หลังจากนั้นเพื่อนสองคนนี้ก็เลยทะเลาะแตกแยกกันไปอย่างจริงจังเลย ปัญหาที่ Aitch ได้พูดไว้ก็คือ ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยเพิ่งมารู้จัก Central Cee ในช่วงปีหลังเนี่ย นี่ไม่ใช่ flow จริงๆของ Central Cee ครับ จริงๆ Central Cee เขาไม่ได้แรปแบบนี้ เพื่อนๆลองกลับไปหาเพลงเก่าๆของ Central Cee ฟังดู แต่ Central Cee หลังจากมาเป็นเพื่อนของไคโรคีครับก็เริ่มมาแรปแบบไคโรคีบ้าง คือ Central Cee เมื่อก่อนเขาแรปแบบอังกฤษไคโรคีมันจะมีความติดอเมริกันนิดๆหน่อยๆ เอาเป็นว่าคนอเมริกันจะชอบ flow ของไคโรคีมากกว่า ตอนนี้ก็เหมือน Aitch จะออกมาแฉคนได้รู้แหละ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เพิ่งมารู้จัก Central Cee ก็อาจจะไม่รู้เรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย flow เขาได้อะไรมานะ แถมในท่อนหลังจากนั้นอีกหนึ่งท่อนครับ Aitch ยังแอบแซะให้ Central Cee เนี่ยเอาเวลาที่จะมาทะเลาะกับเขาไปทะเลาะกับดิกาดี คนที่เคยแทงน้องชายเขาอีก ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูคลิป Central Cee versus ดิกาดีเนี่ยช่องเราเคยทำมาแล้วไปดูได้นะ beef ของสองคนนี้มันเรื่องราวยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นการที่ Aitch อยู่ดีๆได้ออกมาบอกว่า Central Cee เนี่ยไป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 พูดถึงดิกาดีดีกว่า มันแปลว่าเขาไม่ได้พูดเล่นกันจริงๆนะเนี่ย Aitch เนี่ยก็ยังออกมาแฉถึงอดีตแฟนเก่าของ Central Cee อีกเว้ยที่มีชื่อว่าเคนโซ แล้วก็ผู้หญิงที่ Central Cee เคยไปนอกใจปลอมๆกับไอซ์สไปซ์เพื่อที่จะโปรโมทเพลงใหม่ ทีนี้ผมก็จะต้องมาขอเล่าเรื่องนี้เช่นกัน เพื่อนๆจำได้ไหมว่าสมัยที่ซีปล่อยเพลงกับไอซ์สไปซ์อ่ะเขามีแฟนอยู่หนึ่งคนอยู่แล้ว แต่ Central Cee เนี่ยก็ใช้วิธีไม่ไว้หน้าแฟนโดยการวางแผน marketing กับไอซ์สไปซ์เพื่อที่จะหลอกลวงทั้งโลกว่า สองคนไอซ์สไปซ์กับ Central Cee เนี่ยเขาคบกันอยู่ คนจะได้อยากมาฟังเพลงใหม่ของเขามากขึ้น ปัญหาก็คือ Central Cee ที่มีแฟนอยู่แล้วไม่เคยบอกแฟนเลยว่าจะใช้การโปรโมทวิธีนี้ เพราะฉะนั้นครับเมื่อแฟนของเขาเห็นว่า Central Cee กับไอซ์สไปซ์จะมากิ๊กกันแฟนของเขาก็โมโหแล้วก็มาทำคลิปด่า Central Cee คนก็ไปสนใจ มันก็เป็นกระแสและถึงเวลาปล่อยเพลง คนก็ไปฟังเพลงของ Ice Spice กับ Central Cee มากขึ้นอีกนั่นแหละ พูดง่ายๆก็คือ Central Cee ครับใช้แฟนคนนี้มาเป็นเครื่องมือในการ marketing เฉยๆ และปัจจุบัน สอง คนก็เลิกกันไปเลย แต่ Aitch ครับได้พูดเลยว่าจริงๆ แล้วมันมีคนก่อนหน้านี้ คนก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่าเคนโซเคนโซเนี่ยครับเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีคนติดตามเยอะอยู่เหมือนกันในเกาะอังกฤษ และในช่วงแรกๆที่ Central Cee ยังใช้ flow เก่าและยังไม่มีชื่อเสียงอยู่เนี่ยเขาเคยออกมาประกาศว่าเขาเป็นแฟนกับเคนโซสร้างกระแสต่างๆ นานา จุดหนึ่ง Central Cee เนี่ยเคยออกมาประกาศผ่านโซเชียลเลยว่าอยากจะมีลูกกับคนนี้ แต่ความเนี่ยมันมาดันแตกหลังจากผู้หญิงออกมาประกาศไว้ว่าจริง ๆ แล้วทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆจังๆแถมไม่เคยมีอะไรกันสักครั้งเลยด้วยซ้ำนะ แต่ Central Cee ดันมาใช้เรื่องราวสร้างเรื่องบ้าบอคอแตก สร้างชื่อเสียง สร้างกระแสให้กับตัวเอง แค่นั้นเอง ซึ่งเธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากถูกใช้เป็นเครื่องมือเฉยๆเนี่ย Central Cee ก็ไม่เคยจะให้เงินเธอเลยสักบาท Aitch ครับผมจะจบเรื่องราวทั้งหมดในท่อนต่อไป ที่บอกว่าเขาพร้อมจะตบตีมีเรื่องกับทุกคนในทีมของ Central Cee พร้อมทั้งประกาศกร้าวว่าจริงๆแล้ว Central Cee เนี่ยมีทีมเขียนเพลงให้ และไม่เคยเขียนเพลงเองมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ชื่อเสียงที่ Central Cee ได้มาเนี่ยมันได้มาจากรูปลักษณ์เว้ยส่วนเขาเนี่ยสร้างชื่อเสียงมาจากเนื้อเพลงเว้ยไหน Central Cee เนี่ยทั้งๆที่คุณจ่ายเงินให้คนเขียนเพลงให้คุณตั้งเป็นร้อยคนทำไมถึงเวลาไม่เห็นมีคนโหวตให้คุณเลยว่าในงาน Brit Award มันยังไงกันแน่ ก่อนจะจบลงด้วยการตั้งคำถาม Central Cee กลับไปว่าคิดยังไงเนี่ยถึงมา diss เขากับเรื่องที่ผ่านไปตั้ง สอง ปีแล้ว ให้ตายเหอะเอาเวลาไป live yours ดีกว่าวะตอนนี้ครับถ้าคุณคนไม่รู้ไอ้คำว่า live yours เนี่ยมันเป็นสโลแกนของแก๊ง Central Cee เลยนะ การไล่บอกว่ามึงเลิกมายุ่งกับกูเอาเวลาไปคิดถึงตัวเองดีกว่าเนาะผ่านการใช้สโลแกนของ Central Cee live yours เนี่ยใช้ชีวิตให้คุ้มมา diss เขาเอง มันดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยครับผมเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้อีกทีนึงว่าตัว Aitch ครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้โด่งดังขนาด Central Cee แต่ Aitch เนี่ยเป็นศิลปินที่โด่งดังมาจากแนว grime จากเกาะอังกฤษก่อน เพราะฉะนั้นครับเขาไม่ได้โด่งดังมาจากแนว drill เลยเว้ยสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงคือ ถ้าเขาดังมาจากแนว grime เนี่ยเขาจะแรปเก่งเก่งกว่า Central Cee เยอะเลย เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าถึงเวลาที่จะต้อง diss กันให้มันจริงๆจังๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีความเป็นไปได้ยากที่ Central Cee เนี่ยจะมี flow ที่มันโหดร้ายกว่า Aitch ไปได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆได้ลองไปฟังเนื้อเพลงของ Aitch ดู แล้วพอผมได้แปลกันแล้วเนี่ยทุกคนรู้สึกยังไงกับเรื่องที่ได้ฟังบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.